ทางไหนทางไหน โอ้ใครมาวะ
อันนี้ อันนี้อะไรอะไร อะไรอะไรเอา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 เฮ้ย
โอ้ ย
โอ้โห จะเก่งเกินไปแล้วโอ้โห
ดีใจบักคัก
โอ้โหโอ้โหแม่ โอ้โหแรงคิดถึงเนี่ยกระโดดพรวดขึ้นมาเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหไข้ขึ้นมาเนี่ยไข้ขึ้นมาไข้ขึ้นมา เอาออกแล้ว